มันที่มาที่ไปก็คือว่าเราไปขี่จักรยานกันจนกระทั่งเราเริ่มเห็นว่าเป็น community ที่ดีฮะเพราะว่าแต่ละคนมาเนี่ยบางคนเป็นคนที่ขี่ได้ดีมากนะแต่ว่าไม่ชอบการแข่งขัน อยากจะเจอเพื่อนเยอะๆ ครั้งนี้เราก็วนกลับมานะฮะที่สวนผึ้งในรอบ 10 ปี เราไม่ได้ไปสวนผึ้งมาเลย เส้นทางครั้งนี้เนี่ยเราก็ตัดสินใจว่าจะไม่ใช่เส้นทางที่ยากจนเกินไปนะแต่ก็มียากเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเราก็มีเวลาที่จำกัดพอสมควรว่าควรจะต้องเสร็จก่อน 11 โมงครึ่งนะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวมาให้ดีนะฮะเตรียมจักรยานมาจากบ้านเลย แต่ว่าถ้ามาถึงหน้างานจักรยานยังมีปัญหาเรายังมีทีมช่างที่พร้อมจะ service ได้เต็มที่ ที่สำคัญก็คือเตรียมร่างกายให้พร้อม จากที่เราเคยจัดเฉพาะแค่แบรนด์เดียว เราตัดสินใจว่าเอาละครั้งนี้เราจะเชิญชวนเพื่อนๆที่ใช้จักรยานแบรนด์ไหนก็ได้นะเข้ามาลองสัมผัส community ของเราดูสัมผัส Probike Family ของเรานะเราอยากแชร์ความอบอุ่นนี้ออกไป อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสกันนะครับ คือจะไม่มีคนหลงอยู่ในเส้นทางนะเพราะฉะนั้นคำว่า leave no one behind ก็คือทุกคนต้องจบ ที่สำคัญที่สุดคือการสร้างสุขภาพที่ดี การสร้างมิตรภาพที่ดีต่อกันสองอันนี้สำคัญมากที่สุดเลย